NFT คือโอกาสที่ให้ทุกท่านสามารถ มาสร้างรายได้ของตัวเองได้ NFT คือสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างหนึ่งครับผมที่ท่านสามารถ จะนำมันไปใช้ในโลก Metaverse หรือในโลกของบล็อกเชนได้ ยกตัวอย่างเช่นอะไรดี งานศิลปะ เป็นสิ่งที่นิยมนำไปใช้กับ NFT ที่สุดมากที่สุดในตอนนี้นะครับ ซึ่งงานศิลปะอันนี้เป็นงานศิลปะที่ทุกคนให้ค่ามัน community ให้ค่ามัน มูลค่ามันเกิดจากการที่ทุกคนไปให้ความสำคัญกับมันครับผมคำถามก็คือว่าทำไมเราถึงไปให้ความสำคัญกับมัน ทั้งๆที่มันเป็นแค่ไฟล์ดิจิตอลเนาะ มันเหมือนไฟล์ JPEG มันเหมือนเราเอาเงินจริงๆเนี่ยไปซื้อไฟล์ที่จับต้องในออฟไลน์ไม่ได้เลย ไม่มีรูปไม่มีอะไรที่จับได้นะครับผม แต่ว่าทุกคนให้ความหมายมัน เพราะ ทุกคนอยากเป็นเจ้าของเพียงหนึ่งเดียวกับมันครับผม การที่ได้เป็นเจ้าของ NFT คือคุณเป็นเจ้าของมันอย่างแท้จริง และ NFT มีเพียงชิ้นเดียวในโลกครับ นั่นคือเสน่ห์ของมันครับ แล้วสมมุตินะ สมมุติว่าทุกคนบอกว่า ถ้าเกิดผมอยากเป็นเจ้าของโมนาลิซา ผมก็แค่ search Google พิมพ์คำว่าโมนาลิซาผมก็ save รูปโมนาลิซาเอามาใส่ในมือถือผมได้แล้ว ผมก็เป็นเจ้าของโมนาลิซา NFT ก็เป็นอะไรแบบนั้นหรือเปล่า ผิดครับผม เพราะว่า NFT ครับมันจะมีรหัสของมันครับ มันจะมีโค้ดของมัน ซึ่งมันจะบ่งบอกว่าคุณนี่แหละ คือเจ้าของภาพโมนาลิซาที่แท้จริง คุณเป็นคนเดียวในโลก นั่นเลยทำให้เกิดกระบวนการที่ทำให้ NFT บูมขึ้นมาครับผมฮะ ซึ่ง NFT เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่ามูลค่ามันไม่ใช่แบบว่ารูปละ 100 บาท 1,000 บาท ไม่ครับผม NFT บางรูปมีมูลค่าเป็นพันล้านบาท ถูกต้องครับ ไฟล์ดิจิตอลเนี่ยแหละครับ แต่ว่ามีมูลค่า 1,000 ล้านบาท เพราะผู้คนให้ความสำคัญกับมัน แล้วคำถามคือว่าและสมมุติว่าท่านผู้ชมที่ดูอยู่บ้านตอนนี้ วันนี้ฉันอยากจะสร้างงานศิลปะ NFT เนี่ยทำได้ไหมทำได้ครับผม NFT หรือ Blockchain เป็นโลกที่ไม่จำเป็นที่คุณจะต้องเป็นบุคคลมีชื่อเสียงเป็นอินฟลูเอนเซอร์แบบท่านอื่นๆ หรือว่าเป็นศิลปินแบบท่านอื่นๆ ไม่จำเป็นครับผม คุณอาศัยสิ่งที่เรียกว่าการสร้าง story คอนเทนต์ หลายๆ คนที่สร้าง NFT สร้างคอลเลกชัน NFT ขึ้นมาแล้วประสบความสำเร็จเนี่ยไม่ได้เป็นศิลปินนะครับ เป็นกลุ่มเป็นอาจจะเป็นแค่คนคนหนึ่งที่ไม่ได้แบบว่าโด่งดังอะไร แต่ก็สามารถสร้างรายได้ได้ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างเพื่อนผมคนหนึ่งครับ เพื่อนผมคนหนึ่งเนี่ยเดิมทีเป็นนักวาดที่มีฝีมือมาก เก่งมากวาดรูปสวยมาก แต่ขายรูปเนี่ย ได้เต็มที่ 2,000 ต่อรูป 2,000 3,000 อย่างแพงเลย 6,000 ซึ่งก็ต้องบอกครับว่าการมาของโควิดเนี่ยทำให้รายได้ของศิลปินในส่วนนี้ลดน้อยลงมากๆนะครับ ตั้งแต่ผมไปสอนเขาเริ่มใช้ แปลงงานของเขามาเป็น NFT เนี่ยจากเดิมทีรูปของเขาเนี่ย 2,000 3,000 4,000 ใช่ไหมครับ ตอนนี้รูปของเพื่อนผมคนนี้เฉลี่ยต่อรูปนะครับ อยู่ที่ 100,000 บาท งานทุกชิ้นของเขาตอนนี้ ลงไปปุ๊บไม่เกินไม่กี่นาทีครับ แทบจะต้องต่อคิวซื้อกันเลยครับ รูปหนึ่งอยู่ที่ประมาณ 100,000 บาท จากหลักพันกลายเป็นหลักแสน ท่านเห็นอะไรไหมครับ NFT คือโอกาส คือโอกาสที่ให้ทุกท่านสามารถ มาสร้างรายได้ของตัวเองได้ สิ่งที่ผมพูดอยู่ตอนนี้เป็นแค่ส่วนเล็กน้อยของ NFT ที่จะก้าวไปสู่ใน Metaverse ในอนาคตต่อไปด้วย คุณพ่อผมเนี่ยเป็นหนึ่งใน นักวาดนะครับ คุณพ่อนี่เวลาไปงานที่ไหนเนี่ยคุณพ่อจะชอบมีการจดบันทึก แต่ท่านอื่นๆเนี่ยเวลาจดบันทึกจะจดเป็นตัวอักษรใช่ไหมครับคุณพ่อผมจดบันทึกด้วยการวาดรูป แล้วจำได้ว่าฉันวาดตรงนี้ เป็นอะไรยังไงอยู่ที่ไหนอย่างไรวาดเป็นรูปออกมาแล้ววาดเร็วมาก ซึ่งล่าสุดครับผมก็เลยเอารูปของคุณพ่อที่คุณพ่อเคยวาดเนี่ยเอาไปลงเป็น NFT ครับ ล่าสุดรูปของคุณพ่อเนี่ยอยู่กับพี่ทาโร่นะครับ วันนี้ก็มางานด้วยอยู่กับ JNFT นะครับผมฮะ ซึ่งเดี๋ยวก็กำลังจะเปิดประมูลกัน เห็นไหมครับ งานออฟไลน์ก็มาอยู่บนบล็อกเชนได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องสร้างใหม่เสมอไปนะครับผมฮะเป็นแค่สรุปแล้ว NFT ครับเป็นโอกาสที่จะให้คุณสามารถสร้างสินทรัพย์ดิจิทัลได้ โดยไม่มีการจำกัดขอบเขตใดๆทั้งสิ้น